ตอนนี้เราก็ย้ายมาร่วมทัพท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นผมอยากมาดูค่าตัวก่อนครับ ไม่เคยเห็นเลยว่าค่าตัวของเรามันอยู่ที่เท่าไหร่ดูกันที่ Club News เลย เหมือนไม่มีว่ะแต่เอ้ย แจ็คกิลิตย้ายจากบาร์เซโลนามาท็อตแนมฮอสเปอร์เหรอ ในราคา 57.4 ครับผม แล้วค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ 200,000 กว่าสัญญา 3 ปี ปัญหาใหญ่คือผมไม่ได้มีค่าตัวให้ดูอีกแล้ว แล้วก็เบอร์รี่เหมือนไปเซ็นสัญญาตัวแทนเราหรือเปล่า ไม่ใช่ เซกี้แอนดูนี่ครับผมย้ายไปร่วมทัพทีมจากอิตาลีราคา 42.9 และต้นฤดูกาลเราจะมี pre-season 3 เกมนะครับผมเพื่อทำความเข้าใจกับระบบหล่อเลยนะบับเบ้เฮียได้แชมป์ไป แล้วก็ pre-season 3 เกมมีเจอยูเวนตุสมึงโดนกูแน่ และอีก 2 เกมจะเป็นเกมกับดอร์ทมุนด์ครับผม แล้วก็สุดท้ายเจอกับวันเดอร์เลดเหรอ แล้วก็นี่มีอันนี้ด้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพเจอกับปารีสด้วยที่แล้วมันได้อะไรวะ ถ้าซูเปอร์คัพผมว่าน่าจะได้ยูโรปาลีกหรือเปล่า แล้วก็ปารีสได้แชมเปี้ยนลีก ได้ยูโรปาลีกก็ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกดิ และกูพูดได้อย่างหนึ่งเลยเว้ยฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสำคัญมากๆแชมป์โลกเราได้มาแล้ว ระดับบอลแบบแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมป์ยูโรป้า FA คัพคาราบาวคัพหรือแชมป์อะไรก็ตาม มันเป็นแชมป์ที่เล็กกว่าฟุตบอลโลกอยู่แล้วครับผม ก่อนจะไปทำอะไรกูขอไปฝึกซ้อมก่อน ผมว่าโอกาสลงตัวจริงอาจจะพอมีครับผม อย่าเพิ่งลดดิพี่ แล้วเฮ้ยทำไมฝึกซ้อมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนใหม่เหรอ เดี๋ยวเฮ้ยปกติมันต้องฝึกซ้อมหรือว่ามันเปลี่ยนเป็นตรงไหนวะแป๊บนึงนะทุกคนเฮ้ยฝึกซ้อมไม่ได้จริงจัง สวยแล้วกูแล้วแม่งเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เลยด้วยซ้อมไม่ได้ก็ลงเป็นสำรองตำแหน่งปีกขวาครับผม ไม่รู้แหละ กูขออัดยูเว่ก่อน อยู่กับแม่งนี่พากูหัวเสียฤดูกาลเต็มๆ และเสือกไม่เจ็บไม่ตายเลยตอนนั้น พุ่งตัวล่างก่อนตัวล่างก่อนนั่นแหละ แล้ว quedtin โฉบมาข้างบน สวยครับ มาดิมาดิตัว กูถอยแล้วกูถอยแล้ว สวยแล้ว quedtin ได้มงติดเซฟโอ้โห ฟรีคิกเป็นของกู โอ้ยเปิดไง ไม่ค่อยได้ฝึกเลย อุ้ยแรงไป โอ้โห ไอ้เหี้ยเล็งเสาสองไปเสาธงแล้วกันกู แล้วได้ที่ โอ้โห ตัดในครับ quedtin ตัดใน โอ้โห พื้นที่อย่างนี้ ใครๆก็รู้จัก โอ้โห มาดิสวยครับผม แล้วพัก แล้วซัดด้วยซ้ายเป็นขวา โอ้โห ประตูชัย คือแบบจังหวะลอยมาแล้วค่อยๆสอดครับค่อยๆสอดแล้วชิปข้ามมาโคตรสวย เฮกันทั้งสนามครับผมพอ quedtin นักเตะใหม่ครับดีบิวด้วยสกอร์ ดูดิ ยกของโลเซลโซแล้วพักอกครับ แล้วบอลเล่ด้วยขวาบอลกระดอนพื้น โดนไหมโดนไหมโอยาสบาวเรียบร้อย ค่อยๆเล่นโลเซลโซลงต่ำมาก สวยมีตัวเติมมีตัวเติมอุ้ยได้มาทีโอทีโอได้ด้วยแล้วไปแล้ว quedtin เสาสองทีโอไปยิงเลยไปยิงเลยพี่ โอ้โหอย่างนี้ก็แปะเน้นๆสิครับโอ้โหพี่ทีโอ ไอ้เหี้ยทีโอเนี่ยแล้วดูสุดเส้นครับ quedtin ไม่ได้เรียกด้วยแล้วแปะเน้นๆ2ประตู ตามเลยครับอุ้ยจอห์นสโตนไอหินไอจอห์นหินมึงโดนกูแน่ไอจอห์นหินดักครับไม่มีไรแล้วทันด้วยโอ้ย ดูมาดิไม่กล้าเตะตรงนี้ว่ะไอ้เหี้ยโดน ฟรีคิกระยะนี้ได้เลยนะน่ะอุ้ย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 บล็อกสวยครับทิโมธีไม่ใช่ครับผมเอาแล้วกูมั่วแล้วสวยแล้วเรียบร้อย2ประตูครับผมนาทีที่86และ89ครับจากเจ้าหนูพอ quedtin ครับผมกับเกม debut ที่ perfect มากๆความพึงพอใจเพิ่มมา15นะแต่ยังไม่พอครับแต่ได้ Man of the Match ในเกมนี้ไปเกมต่อไปเจอกับดอร์ทมุนด์ทีมอันดับที่3ถ้าฟอร์ม pre-season ดีอย่างนี้และต่อเนื่องไปถึงบอลลีกนะแม่งจะ perfect มากๆแล้วก็การฝึกซ้อมได้แล้ว แล้วทำไมครั้งแรกไม่ให้กูซ้อมผมไม่ jet lag หรอกผมได้แชมป์มาผมซ้อมต่อได้เลย เหมือนเดิมเลยเริ่มจากความถนัดของเราก่อนครับโชว์ให้โค้ชมันเห็นหน่อย นี่ผมฝึกมาเยอะมากผมสามารถพาทีมได้สกอร์ได้เยอะเลยนะ แต่ข้ามครับแล้วฉลับเข้าด้วยโอ้โหไม่เข้าตรงนี้ได้แน่นอนเชื่อผมดิ อย่างนี้ได้ป่ะอ่ะ แล้วก็สี่หลอดนี่เน้นๆเลยโค้ช ดูครับข้ามกำแพงแล้วอุ้ยมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมทุกคนคนเราจะยิง100 ครั้งเข้า100 ครั้งเป็นไปไม่ได้ แต่กู3 ครั้งกูยังไม่เข้าเลย และลูกนี้ครับเรียบร้อยโอ้โหเลี้ยวเข้ามืออีกระยะนี้ระยะที่แล้วไม่นับมันอาจจะใกล้เกินไงมันเลยยิงไม่ดีนี่เสียบแน่นอน โอ้โหเป็นเฮียอะไรกับคานล่ะครับลูกพี่ ไอ้เฮียโม้ทีไรเละทุกที อย่างน้อยก็ได้ลงเยอะขึ้นครับผมนาทีที่56เล่นตำแหน่งกองกลางฝั่งซ้ายคู่กับเนเวสถ้าดูจาก line up นะมึงต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเว้ยฤดูกาลเนี้ยมาเลยมาติมาแล้วโอ้โหเหมือนเล่นเป็นอองลีตรงนี้ ดูตามช่องสวยมากกอนซาเลสอุ้ยสวยไม่เล่นเองอะลามอส เทคลิต บางทีต้องเปลี่ยนก่อนสวย เล่นง่ายเล่นง่าย โดนคอร์สแน่คอร์สไหมยัง โอเคลงต่ำลงต่ำมาก สวยชิดครับโอ้ยไอ้ลูกติดแม่มาอยู่นี่ ระวังมันงัดระวังมันซัดโอ้ย ไปครับ ไปนั่นแหละได้อยู่โอ้โหคนละตัวแจ็คกะลัดไอ้แจ็คกะลัดครับคีมเอาเตะบอลได้หน่อย อ้ายของจริงว่ะ เฮ้ยปั่นเลยไปตินปั่นโค้งๆไม่ได้ โอ้โห กูสาตัดผมใหม่มาไอ้เหี้ยดูขวาโค้งๆครับผมแล้วมันฮุบไม่ทัน ระวังครับเอมิเรชานโดนอุ้ยชานมาได้แล้วโค้งออกไปโอ้โห มึงต้องเปิดโค้งขนาดไหนวะเนี่ย ไปเข้าในคนหนึ่งเข้าข้างในคนหนึ่ง กูต้องเข้าด้วยเหรอ มันเล็งมาที่เราเลยนะเสาแรกโอ้โหเสาแรกนี่แขกรับเชิญเลยครับผมบอกเลยกวยตินได้ขึ้นแล้ว อ้ายเกือบทัน เฮ้ยตำแหน่งเพื่อนโอ้ยอีก8นาที8นาทีบล็อกสวยครับติโอนันเดส ตอนนี้เกมรุกเหมือนจะฝืดๆไม่เป็นไรครับบอลยาวเราหวัง เกือบโดนเร็วเคลียร์ได้2นาทีครบแล้วตอนนี้กอนซาโล รามอสแล้วจบเกมครับผมโอ้โห ทำอะไรเขาไม่ได้ โอกาสจบคือมาจากเราเลยไอ้ลูกมงอะที่เหลือทำอะไรไม่ได้เลยครับผมต้องจูนกันก่อนผมเข้าใจได้ครับบางทีนักเตะใหม่อาจจะเยอะครับต้องใช้เวลาจูนระบบกันสักหน่อยเกมต่อไปเจอกับทีมจากออสเตรเลียรอบนี้ขอเป็น quick sim แล้วกันนะดูซิว่าจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับผมแล้วมาอีก202อุ้ยแต่ทีมมันใหญ่จริงไอ้ที่จะมาเป็นตัวจริงมันยากมากมีเวลาอยู่ในสนามแค่7นาทีลงในตำแหน่งกลางฝั่งขวาเหมือนเดิมว่ะมาถึงก็เป็นเตะมุมเลยขอตรงนี้เลย ทีเดียวจบนี่ไงแล้วกวยตินไม่ถึงโอ้โหแล้วไม่ซัดด้วยยังไงทีโอซัดซ้ายโอ้ สกินพี่อย่างนี้ไม่ได้กินหรอกโอ้โหแล้วซ้ำไม่ได้ ล้ำหน้าโอ้ สวย นี่แหละแล้วกวยติน นี่ ต้องได้แล้วเมื่อกี้ มาครับโฉบมาได้กวยตินได้สะบัดอีกที สวยกวยตินแล้วพาไปเพื่อนเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อย ไปนั่นแหละแล้วโอ้โห กอนซาโล รามอสช่องแม่งอุ้ยโดนนะโดนนะโดนนะโอ้ยแม่งพลิกจนจบ 1-0ครับผมพยายามทำ quest ที่โค้ชต้องการครับคือการยิงและความพึงพอใจเพิ่มมา15นะที่ไม่ผ่านมีเพียงแค่การยิงครับผมนิกโป๊ปย้ายทีมครับผมร่วมทัพอินเตอร์มิลาน9ล้านของกูไม่คิดจะมีบอกอะไรบ้างเลยเหรอวะกูก็อยากรู้นะว่าตัวเองย้ายทีมในราคาเท่าไหร่ฟุตบอลซูเปอร์คัพกับปารีสผมว่ามีโอกาสจะเป็นตัวจริงอยู่นะเพราะมันเหลืออีกนิดเดียวเองขอ training ฟรีคิกโชว์โค้ชสักที บอสบอกอย่างเดียวแหละที่มึงอย่าโชว์กูไม่งั้นกูให้เป็นสำรองต่อคือฟรีคิกนี่รอบนี้ผมโชว์ของจริงเข้าทุกลูกถ้าไม่เข้าเดี๋ยวกูกดจนกว่าจะเข้า เอาลูกแรกเลยเฮียประเดิมลูกแรกสวยทุกอย่างมันจะดีครับผม ขอนี่ไงสี่ อย่าโดดอย่าโดดเนี่ยข้ามแล้วเรียบร้อยเอาแล้วลูกแรกมาดีลูกหลังๆดีต่อเนื่องแน่นอน กดขึ้นอีกนี่ แต่เป็นใกล้หัวไปหน่อย แล้วก็สี่สวย นี่ครับผมข้ามกำแพงแล้วโอ้โห โชว์จุดโทษไหม ดูจังหวะกระโดดยิงเน้นๆมันโดดแน่นอนว่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็อุ้ยเกือบ4หลอดได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งแล้วสวยครับผมเซฟแต่ แล้วนี่ระยะไกลด้วยโอ้ยก็ขยันมีแต่ลูกยิงไกลๆเนาะไม่แปลกครับที่ไม่เข้ามานักบอล สี่เลยอู้เกินว่ะ เกินว่ะแต่พุ่งเสียบ ยังไม่ได้เป็นตัวจริง62นาทีครับโอ้โหถือว่าโอเคนะแทนทางด้านของเอนดอมเบเล่ว่ะตำแหน่งกลางฝั่งขวาเหมือนเดิมจริงๆผมก็หมั่นไส้พี่เบ้มาพอสมควรนะผมขอหวดได้ไหม <laughs> ง่ายๆสวย โดนสกรีนโอเคไปเองไป สวยเพื่อน ยกอู้คนละคน มาแล้วครับโอ้โห เดมเบเล่ครับแล้วก็เอ็มบัปเป้สวยเหลี่ยมดีเดินชิดเลยเดินชิดเลยอย่าเสียครับชาบี้ แล้วนี่ซัดติด เตะล่วงไปคนหนึ่ง ไม่นับได้ไหมอุ๊ยแล้วระวัง โอเค โอ้เกมลุกมันดูอันตรายจังวะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่ายก แต่เหมือนจะได้แฮนด์บอลโอเคโอเคขอเลยปะล่ะเข้าหัวเลยปะล่ะเข้าหัวเลยปะล่ะเข้าหัวไม่ถึงหัวครับผมโอ้โหเลยด้วยแล้ว โอเคผมมาช่วย support มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว โอ้โหสับน้องแตกกูบอกเลย โอเคผมดูตัวกลางให้ผมดูตัวกลางให้ สวยครับกวยตินแล้วแฮนด์บอลโอ้ ระยะอย่างนี้ครับโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันกรรมการลีลาด้วย <laughs> พี่เบ้ เราก็เพิ่งไปคว้าแชมป์มาด้วยกันเบาๆมือหน่อยขอได้ไหม trophy นี้ประตูเล่นสวย สวย สวยเลยครับแล้วไปแล้วไปแล้วข้างในมีเยอะข้างในมีเยอะ วิ่งต่อวิ่งต่อ เอ้ยไม่นิ่งกันเลย ยังไงโอ้ยมานี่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  ไปด้วยแจ็คกิลิตไอ้ขี้เมาขี้เมาง้างซ้ายติดเซฟโอ้โห เซ็งตรงที่มึงไม่งัดจังหวะที่มันควรยัดอ่ะเอาจังหวะนี้ไวตินขอเลย มานี่ใส่เอง <laughs> ความแข็งแกร่งเอาลึกๆหน่อย มึงรู้จักคำว่าลึกๆไหม ไปยกสวย กิลิตนั่นแหละแล้วกวยติน <laughs> ไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหนักซิ่งในตำนานไปแล้วครับกวยตินโอ้โห โอ้ยสุดท้ายเนี่ยกวยตินสอดมาหม่งครับเอ้ยแต่ถ้าเล่นระบบนี้เราจะเป็น box to box ที่ขึ้นสุดลงสุดสอดมาหม่งได้ก็น่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะ โอ้โหหลุดเป็นทุ่ง โอเคผมช่วยเกมรับเลยช่วยเกมรับเอง อุ้ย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 ทำไมมางั้นทำไมมางั้นโอเค เตะออกไปเองแล้วมาแล้วครับผมตำแหน่งที่ถนัดครับผม CAM มาดิมาดิมาดิ ช้า กิริตมึงช้ามากเลยเฮ้ยนี่ไง นั่นแหละแล้ววันเล่ มาดิ เนี่ยถ้ากูมายืนตรงนี้ประตูไหล แกกูคายักษ์ให้ใครวะนะแล้ววันเล่ขวาง นั่นแหละสวยเลย แทงขึ้นบนข้างบนไงข้างบนไงข้างบนไงสวยครับผม แล้วกวย ตีนขอโถม เนี่ยจังหวะสอดสวยจัดๆเลย ประตู2ไม่มานี่มันอันตรายมากเลยนะเบลเด้มาตรงกลางครับผมไขวะเนี่ยชาบี้แล้วเอ็มบัปเป้ กูต้องมาแล้วกูต้องมาแล้ว สวย อุ้ยเกือบโดนอุ้ยโดนสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วครับสวยแล้วครับสวยแล้วเขาได้ไง คนละจานเป่าได้เลยจานครับจานครับครบแล้ว ดูเบอร์3ให้ บอลยาวเคลียร์ได้ สวยแล้ว นี่ไงแล้วกูสัดเลย ประตูชัย 1-0 จากพอลกวยตินครับผมและเป็นแชมป์ที่2ครับของพอลกวยตินเช่นกันพอได้แชมป์โลกตอนนี้แชมป์เริ่มไหลมาเทมาแล้ว เหลืออีก3แชมป์ครับที่เราต้องการ
I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight.
จบลงอย่างสวยงามครับผม EP นี้ถึงเราจะไม่ได้เป็นตัวจริงสักแมตช์นะแต่เกมสุดท้ายครับเกมสำคัญเราได้ลงเป็นสำรองและเป็น super sub ทำให้ทีมคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพไปได้หลังจากนี้ครับผมทุกเกมคือเกมที่สำคัญเพราะเป้าหมายของเราคือทุกแชมป์ในประเทศและ1แชมป์ยุโรปถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับผมขอคนละ1ไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอลกวยตินผมจะสามารถพากวยตินคว้าทุกแชมป์ในซีซั่นสุดท้ายของเจ้าตัวได้หรือไม่ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครั
It's electric.
บ